เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด สี่จุดสาม ข ข้อที่ หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อย่อยที่ เจ็ด โจทย์ให้เราหาผลหารระหว่าง ห้าจุดสี่ หารด้วย ลบ ศูนย์จุดหก ในข้อนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวหารของเราเนี่ยเป็นจำนวนทศนิยมที่เป็นลบ เราทราบว่าถ้าตัวตั้งหรือตัวหารเป็นจำนวนลบ ให้นำสัมประสิทธิ์ไปหาร จากนั้นให้ตอบในรูปจำนวนลบในที่นี้เนี่ยตัวตั้งของเราก็คือ ห้าจุดสี่ ส่วนตัวหารของเราก็คือ ลบ ศูนย์จุดหก จะได้ว่าตัวหารของเราเนี่ยเป็นจำนวนลบ ให้เรานำสัมประสิทธิ์ของมันเนี่ยไปหาร ซึ่งก็คือเราจะต้องแปลงจำนวนลบในที่นี้ให้กลายเป็นจำนวนบวก ก็คือหาสัมประสิทธิ์ของลบ ศูนย์จุดหก นั่นเอง สัมประสิทธิ์ของลบ ศูนย์จุดหก ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก จากนั้นเราก็จะทำการหารระหว่าง ห้าจุดสี่ หารด้วย ศูนย์จุดหก การที่นำ ห้าจุดสี่ หาร ศูนย์จุดหก เสร็จแล้ว เราได้คำตอบออกมา เราจะใส่ลบที่คำตอบนั้น แล้วก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ ทีนี้เราจะมาทำการหารระหว่าง ห้าจุดสี่ และ ศูนย์จุดหก กัน เราจะเขียนในรูปของเศษส่วนคือ ห้าจุดสี่ ส่วนด้วย ศูนย์จุดหก ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวส่วนของเราเนี่ยเป็นทศนิยมอยู่ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนทศนิยมเนี่ยให้เป็นจำนวนนับ ด้วยการคูณ สิบ เข้าไป เนื่องจาก ศูนย์จุดหก เนี่ยมีทศนิยมทั้งหมด หนึ่ง ตัว เมื่อเราคูณ สิบ เข้าไปแล้ว ศูนย์จุดหก คูณ สิบ เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หก แต่ถ้าเราคูณไปแค่ส่วนเนี่ยไม่ได้ เราจะต้องคูณส่วนที่เป็นเศษด้วย ดังนั้นเราก็จะคูณ สิบ ตรงที่เป็นเศษด้วย เราก็จะได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเท่ากับ ห้าจุดสี่ ส่วนด้วย ศูนย์จุดหก คูณด้วย สิบ ส่วน สิบ นั่นเอง ถามว่าทำไมถึงต้องคูณด้วย สิบ ส่วน สิบ เพราะว่า ถามว่าทำไมเราถึงต้องคูณด้วย สิบส่วนสิบ เพราะว่า สิบส่วนสิบ เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จากสมบัติการคูณด้วย หนึ่ง เราจะได้ว่าถ้าจำนวนใดๆก็ตามคูณด้วย หนึ่ง ก็จะเท่ากับตัวมันเอง หรือ หนึ่ง ไปคูณกับจำนวนใดๆก็ตาม ก็จะเท่ากับจำนวนนั้นๆ ในที่นี้ ห้าจุดสี่ ส่วนด้วย ศูนย์จุดหก เนี่ย เมื่อไปคูณกับ สิบส่วนสิบ หรือที่มันเท่ากับ หนึ่ง แล้วเนี่ย มันก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดสี่ ส่วน ศูนย์จุดหก เช่นเดิม ดังนั้นการคูณ สิบส่วนสิบ เข้าไปก็จะไม่ได้ทำให้ผลลัพธ์ของการหารหรือคูณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แต่เราก็จะเลือกที่จะคูณ ห้าจุดสี่ กับ สิบ และ ศูนย์จุดหก กับ สิบ ก่อน ดังนั้นบรรทัดต่อมาที่ได้ก็จะเป็น ห้าจุดสี่ คูณ สิบ เท่ากับ ห้าสิบสี่ และ ศูนย์จุดหก คูณ สิบ เท่ากับ หก ตอนนี้เราทราบว่า ห้าสิบสี่ หาร หก ได้เท่ากับ เก้า เนื่องจาก หก คูณ เก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ห้าจุดสี่ หารด้วย ศูนย์จุดหก ก็จะเท่ากับ เก้า นั่นเอง แต่เนื่องจากในโจทย์ข้อนี้เนี่ย เป็นการหารระหว่าง ห้าจุดสี่ และลบ ศูนย์จุดหก ที่เป็นจำนวนลบ เราทราบว่าถ้ามีตัวตั้งหรือตัวหาร ก็คือไม่ว่าจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนลบให้นำสัมประสิทธิ์ไปหาร จากนั้นเนี่ยให้ตอบคำตอบนี้ในรูปที่เป็นจำนวนลบ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ห้าจุดสี่ หารด้วยลบ ศูนย์จุดหก ก็จะมีค่าเท่ากับลบเก้านั่นเอง ก็คือเราจะใส่ลบเข้าไปที่ เก้า จะกลายเป็นลบเก้า เป็นคำตอบสุดท้าย อย่าลืมว่าเราจะต้องใส่วงเล็บที่ระหว่างหารและลบด้วยเพื่อที่จะแยกว่าตรงนี้เป็นจำนวนลบ กลับมาที่โจทย์อีกครั้ง โจทย์ถามว่า ห้าจุดสี่ หารด้วยลบ ศูนย์จุดหก มีค่าเท่าไหร่ ในที่นี้เราทราบว่ามีตัวหารของเราเนี่ยก็คือลบ ศูนย์จุดหก เป็นจำนวนลบ ให้เราทำการนำลบ ศูนย์จุดหก เนี่ยไปหาสัมประสิทธิ์ของมัน ซึ่งก็จะเป็นเลข ศูนย์จุดหก จากนั้นเนี่ยนำ ศูนย์จุดหก ไปหาร ห้าจุดสี่ ตามปกติก่อน โดยที่เมื่อคิดพิจารณา ห้าจุดสี่ หารด้วย ศูนย์จุดหก เนี่ย เราจะทำการเปลี่ยนมันให้เป็นส่วนที่เป็นรูปของจำนวนนับ คือ ศูนย์จุดหก ที่เป็นตัวหารเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนนับก่อน ซึ่งเราสามารถคูณ สิบ เข้าไปได้ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นเลข หก แต่เมื่อเราคูณ สิบ ที่ตัวส่วนแล้ว ก็ต้องคูณที่ตัวเศษด้วย ก็จะเป็นเหมือนการคูณ สิบ ส่วน สิบ ซึ่ง สิบ ส่วน สิบ นี้ก็คือ หนึ่ง ซึ่งหนึ่งนี้ก็จะไปสอดคล้องกับสมบัติการคูณด้วยหนึ่ง ทำให้การหารเนี่ยไม่ได้มีค่าที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง เราก็จะได้ ห้าสิบสี่ ส่วน หก ออกมา ซึ่ง หก คูณ เก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ ดังนั้น ผลลัพธ์ของ ห้าสิบสี่ ส่วน หก ก็จะเท่ากับ เก้า ก็จะกลายเป็นคำตอบระหว่าง ห้าจุดสี่ หารด้วย ศูนย์จุดหก แต่เนื่องจากในโจทย์เนี่ยถามเราว่า ห้าจุดสี่ หารด้วย ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดหก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะตอบว่า ลบเก้า เนื่องจากจะสอดคล้องกับคุณสมบัติที่ว่ามีตัวตั้งหรือตัวหารจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นจำนวนหาร ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นตัวหาร เราจะตอบในรูปของจำนวนลบนั่นเอง ดังนั้นคำตอบก็คือลบเก้า
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ร่างกายต้องการทะเล สมองก็ต้องการทะเลแห่งความรู้นะคะ
สิ่งที่พี่เขียนมันคือสีเติมเต็ม
อืม
เขียวเป็นสีเติมเต็มของสีแดงม่วง
เขียว